อ๋อน่ารัก สดใส ขี้เล่น ไว้ตายตายหมาน้อยเลียหน้าเราอีกแล้ว เอ็นดู แต่รู้ไหม เขาไม่ได้ให้แค่ความรักหรอกนะ เขาให้จุลินทรีย์ด้วยจ้า ในปากของเจ้าขนฟู มีจุลินทรีย์เป็นร้อยชนิด บางตัวก็ใจดี ช่วยย่อยอาหาร ช่วยดับกลิ่น แต่บางตัวก็น่ากลัว เช่นซาลโมเนลลาหรือไม่ก็อีโคไล แต่อย่าเพิ่งวิ่งหนีเจ้าตูบเจ้าเหมียว เรามีทางรอดจ้า แปรงฟันให้น้องเป็นประจำ พาไปหาหมอบ้าง และที่สำคัญ ล้างมือด้วยนะทุกคน จูบน้อง เท่ากับจุลินทรีย์ รักน้อง เท่ากับต้องดูแลเขาทุกด้าน สุขภาพดีทั้งคนทั้งสัตว์ ฟินสิ ฟิน
อย่าลืมติดตามความรู้ดีๆ ที่มีให้ทุกวันกับ Microbe Moment นะ บาย